เด็กบ้าแกทำบ้าของแกเนี่ย น้ำฉันหกหมดแล้วเนี่ย
คือหนูขอโทษค่ะ เมื่อกี้หนูเห็น
เห็นอะไร ดูเนี่ยเสื้อผ้าฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
หนูเห็น เมื่อกี้
มันนี่เลยนะ เป็นไงล่ะ
หนู ไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ นี่ คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณไปทำร้ายเด็กผู้หญิงคนนั้นแบบนั้นได้ยังไง ไม่รู้เหรอว่าเขากำลังช่วยคุณจากโจรอยู่อ่ะ
ช่วยอะไร ก็เห็นอยู่ว่าเด็กคนนั้นทำน้ำฉันหก แถมไม่พอทำเสื้อผ้าฉันเปียกอีกเนี่ย เด็กไร้มารยาท
ไร้มารยาทอย่างนั้นเหรอ จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย ถ้าไม่ได้เด็กคนนั้นช่วยอ่ะ ป่านนี้ไม่ถูกขโมยของ ก็ถูกขายให้พวกค้ามนุษย์ไปแล้วคุณอ่ะ
พวกขโมย พวกค้ามนุษย์ เกี่ยวอะไรเนี่ย
นี่คุณไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าคุณถูกสลับขวดน้ำอ่ะ นี่หลักฐาน
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ อ๋อ ฉันนึกออกละ ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันนั่งข้างๆฉัน นี่ ฉันเข้าใจเด็กคนนั้นผิดไปเหรอเนี่ย คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันต้อง ไปตามหาเด็กคนนั้นก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมไปกับคุณด้วย
ค่ะ นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่น่าทำแบบนี้กับเด็กคนนั้นเลย
เฮ้ยนี่คุณ ของพวกนี้เดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ ว่าแต่เด็กคนนั้นสิ หายไปไหนแล้วเนี่ย ผมว่าเรารีบไปตามหาเด็กคนนั้นดีกว่า ไปดูตรงนู้นดีกว่า
ค่ะ
ทางรู้ไหมคุณ
ค่ะ น้อง เรื่องเมื่อกี้พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ที่หนูต้องไปผลักน้ำของพี่ทิ้งเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่า หนูเห็นมีคนกำลังวางยาในขวดน้ำพี่ค่ะ
พี่ขอบใจเรามากเลยนะ แต่พี่ รู้เรื่องทั้งหมดแล้วล่ะ ส่วนเรื่องขนมนั่นน่ะ พี่ขอจ่ายค่าเสียหายให้เราเป็น2 เท่าเลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณพี่มากมากเลยนะคะ หนูจะเอาเงินนี้ไปซื้อยาให้พ่อหนูที่นอนป่วยอยู่ค่ะ
ส่วนนี่ เอาไปซื้อขนมกินนะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ งั้นหนูไปก่อนนะ
หนู ไม่เป็นไรใช่ไหม